เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับวันนี้มาอยู่ช่อง NC TV นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ที่ map ชื่อว่า Wisteria นะครับ ผมก็จะลองเอาปราณไฟไปลองใช้ในการ PVP ดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในสนาม PVP ไปที่เรียบร้อยนะครับ มาเพื่อจะเจอปลาสายฟ้าปลาสนีนี่ว่า มา มา มา
Wow.
เอา พุ่งไปทะยานฟ้า เฮ้ยผมจะตายบ้านะผมจะตายไหมเนี่ยผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วทุกคน
Nope.
เฮ้ยตึงมาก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 บอกตรงตึงมาก ตึงมากโอ้โหชนะครับชนะปาสนีครับทุกคนแล้วก็สนามประลองต่อไปนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในสนามประลอง อีกทีนะครับ มาเจะปาสนีอีกแล้วเหรอ ปาสนีบ่อยจังอะ มามามาปานเพิงปานเพิง มามา มาดีครับมาดีมาดี มาดีมาดี มามา เอ๊ะปาสนีดูไปที่หนึ่งว่ะเฮ้ยโดนเราอ่ะโดนเราเฮ้ยเราจะตายเราจะตายทุกคน เฮ้ยเราจะตายว่ะ อืมอืมเฮ้ชนะอีกแล้วครับทุกคนแต่เกือบตาย โอเคเราก็รอนะครับโหไม่ได้คนโหดเต็มเลยดูดิทุกคน มาตอนนี้เราอยู่ในสนามประลองเป็นที่เรียบร้อยครับเราได้เจออสูรครับตอนนี้นั่นไงอสูรจริงด้วย อสูรอสูรละวันเหรอกูดแห่กูดพ่อง อืม มามา มาอุ้ยทำไมอสูรมันถึกจังวะ เป็นไม่ได้ว่าอสูรจะถึกขนาดนี้ อสูรถึกจักอะครับบอกเลยเฮ้ยเราจะตายเราแพ้อสูรนะครับ ดูทรง ดูทรงก็ไม่น่ารอดเราอะ ดูทรงไม่น่าไม่น่ารอด แฮ่ น่ารอดเท่านั้นไง อสูรมันขี้โกงครับอสูรมันโกงอืมโอเคตานี้เราแพ้อสูรนะครับแล้วก็รอตาต่อไปนะครับชิวๆไป นี่เราอยู่ในสนามประลองนะครับมาพร้อมสู้ เฮ้เราเจอปลาอะไรวะอัศนีวะอัศนีวะอัศนีจริงเฮ้ยไม่ใช่อัศนีวะ เป็นปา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 นตะวัน คนตึงว่ะ จะปาเราจะปาตึงว่ะทุกคนโอ้โห ตายโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสำหรับใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย